เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในปัจจุบันนี้นะคะ เกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะหนีไม่พ้นกับเรื่องเด็กๆค่ะ ซึ่งเด็กเดี๋ยวนี้ เด็กตัวเล็กๆ มีการเดินทางกันอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะไปกับผู้ปกครอง ไปกับรถโรงเรียน หรือมีผู้ปกครองไปรับที่โรงเรียน ซึ่งทุกสถานการณ์เลยค่ะ สามารถเกิดปัญหาได้ก็คือ ลืมเด็กไว้ในรถค่ะ หรือผู้ปกครองเองเกิดความชะล่าใจ คิดว่าทิ้งบุตรหลานไว้ในรถสักแป๊บหนึ่ง ลงไปทำธุระ แป๊บเดียวไม่น่าจะนาน แต่บางครั้งความละเลยสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราลืมบุตรหลานไว้ในรถค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วหลายๆ ครั้งทุกปีว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรถโรงเรียนหรือรถผู้ปกครองค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนบ้านหัวดงยางของเรา มีความยินดีที่จะนำเสนอคลิปในเรื่องของโครงการช่วยหนูน้อยติดรถ ซึ่งเป็นสื่อการสอนให้เด็กๆ ทุกคนในรถช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้ หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับตัวเด็กค่ะ งั้นไม่รอช้ากันเลย เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปกันต่อไปเลยค่ะ
บิวตี้ เดี๋ยวคุณแม่จะลงไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะคุณแม่
อ่า เดี๋ยวหนูรออยู่ที่รถค่ะ
ค่ะ
ล็อกรถดีกว่า เดี๋ยวบิวตี้ไม่ปลอดภัย บ๊ายบาย
อยู่ไหนนะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกวิธีว่าเด็กๆจะมีวิธีทำอย่างไรนะคะ งั้นเราไปดูขั้นตอนของการที่จะให้เด็กช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องตกใจค่ะ ตั้งสติก่อน แล้วเมื่อตั้งสติได้แล้วให้เด็กๆ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนของรถ ให้เด็กๆลุกขึ้นค่ะ ไปยืนตรงตำแหน่งของเบาะผู้ขับ หรือเบาะคนขับนั่นเองค่ะ เมื่อยืนบนเบาะเสร็จแล้ว เด็กๆก็ลองเอื้อมมือไปแตะตรงปุ่มไฟฉุกเฉิน ให้ไฟฉุกเฉินกระพริบ เพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นเด็กๆ ว่ารถคันนี้มีจุดน่าสนใจ ทำให้คนอื่นเดินไปดูค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือ ให้เด็กๆ เอามือเอื้อมไปตำแหน่งของแตรรถนะคะ ใช้มือข้างหนึ่งวางไปก่อน แล้วใช้มืออีกข้างวางทับกัน ให้เด็กยืนขึ้นเลยนะคะ แล้วโน้มตัวลงไปเพื่อกดแตร กดค้างไว้เลยค่ะ ให้เสียงดังหลายๆครั้ง เพื่อจะเป็นจุดให้คนอื่นๆได้ยินเสียง แล้วคนที่อยู่ข้างๆ ได้ยินก็จะเดินมาช่วยเด็กๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าเด็กๆ กดแตรแล้วยังไม่มีใครมาช่วย ให้ปลดล็อกค่ะ ประตูด้านไหนก็ได้ มีปุ่มล็อกอยู่นะคะ เด็กๆ ก็เอื้อมมือไปปลดล็อกค่ะ เมื่อปลดล็อกแล้ว ก็เอามือเปิดประตูแล้วผลักออกมาค่ะ หากเด็กๆไม่มีแรง ให้ใช้เท้าทั้งสองเท้า ดันประตูไว้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้ประตูเปิดได้อย่างง่ายๆค่ะ จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้คลิปการสอนและให้ความรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอด จากเหตุการณ์สมมติเมื่อเด็กติดในรถแล้วนั้น เราจะเห็นว่าตัวเราเองนั้นสามารถนำความรู้วิธีการที่ถูกต้องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือหากประสบกับเหตุการณ์ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ในเบื้องต้น ดังเหตุการณ์ของเด็กๆทั้งสามคน ที่สามารถเรียนรู้และเข้าใจในวิธีการที่ถูกต้องกับการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ติดอยู่ในรถ อีกทั้งยังนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนเรียนรู้ที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ เป็นวิทยาทานได้อย่างเหมาะสมค่ะ